สวัสดีครับ ผมนพอีซูซุ จากบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูรถบรรทุกติดตั้งตัวสไลด์ออนนะฮะเซลล์นพก็ขายรถบรรทุกเหมือนกันนะครับ ยังไงลูกค้าที่สนใจก็ลองโทรมาปรึกษาได้เลยนะฮะ หกล้อ เอฟ อาร์ อาร์ นะครับเครื่องยนต์นะครับสำหรับรุ่นนี้ที่เอามาติดตั้งสไลด์ก็จะเป็นรุ่นเครื่องยนต์ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับสำหรับรถรุ่นนี้ก็มีอยู่ด้วยกันอยู่ สอง เครื่องยนต์นะฮะก็จะมีเครื่องยนต์ สองร้อยสิบ แรงม้ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับผม สำหรับคันนี้ก็จะเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับก็มีการติดตั้งตัวสไลด์ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับสำหรับตัวความยาวชัสซีนะฮะที่นำมาทำเป็นตัวสไลด์นะครับก็จะเป็นตัวรถที่มีความยาวหกเมตรห้านะฮะ ติดตั้งสไลด์ออนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ พร้อมจดทะเบียนให้เรียบร้อยนะฮะสำหรับลูกค้าที่ยังไม่มีประกอบการนะครับหรือว่ามีความกังวลเรื่องการจดทะเบียนนะครับทางโชว์รูมของเราก็พร้อมบริการจดทะเบียนให้เสร็จสรรพเรียบร้อย สำหรับตัวสไลด์ตัวนี้นะครับความยาวของตัวสไลด์ก็อยู่ที่เจ็ดเมตรนะครับอยู่ที่ประมาณเจ็ดเมตรนี่ เพราะว่าตัวสไลด์นี่ต้องต่อต่อออกมายาวกับตัวชัสซีนะครับตัวชัสซีหกเมตรห้าก็จริงนะฮะแต่ว่าตัวสไลด์เราต่อมายาวอยู่ที่เจ็ดเมตรเลยนะฮะตามมาตรฐานขนส่งทุกอย่างนะฮะ พร้อมติดตั้งพร้อมใช้งานแบบนี้เลย พร้อมติดตั้งตัววินนะฮะตัวดึงนะครับกรณีเราอยากจะใช้ตัวดึงตัวนี้นะครับ ดึงตัวสินค้าหรือว่าชักลากสินค้าเป็นประเภทรถโฟล์คลิฟต์นะครับตัวนี้ก็น้ำหนักนะฮะเฉพาะ ตัวสินค้าหรือว่าชิ้นงานของเราที่จะมาบรรทุกนะครับตัวนี้ก็บรรทุกได้ สี่ถึงห้า ตันเลยทีเดียวเป็นสไลด์ออนขนาดใหญ่นะครับ นี่ นำรถตัวหกล้อขนาดกลางของเรามาติดตั้งตัวสไลด์ออนนะครับการบรรทุกต่างๆก็จะบรรทุกได้เยอะนะฮะ ความกว้างของตัวถาดตัวนี้นะครับนี่ตรงนี้ก็ความกว้างอยู่ที่สองเมตรยี่สิบนะฮะ ความกว้างด้านในนะฮะตรงนี้นะครับ จากซ้ายไปขวานะครับด้านในเลย สองเมตรยี่สิบ ความยาวของตัวถาดสไลด์เจ็ดเมตรนะฮะ ก็เหมาะสำหรับการบรรทุกงานแบบหนักๆโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับตัวสไลด์ออนตัวนี้นะฮะ น้ำหนักก็ สี่ถึงห้า ตันนะครับบรรทุกได้สบายๆเลยส่วนใหญ่ก็จะเหมาะเกี่ยวกับขนเครื่องจักรใหญ่ๆนะครับเป็นรถโฟล์คลิฟต์รถกอล์ฟต่างๆนะครับซึ่งน้ำหนักจะค่อนข้างจะเยอะนะครับตัวนี้ก็เหมาะเลย น้ำหนักรถบรรทุกรวมทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ สิบ ตันนะฮะ หักน้ำหนักตัวรถออก หักน้ำหนักตัวสไลด์ออกนะฮะ ก็จะเหลือน้ำหนักเฉพาะบรรทุกสัมภาระสินค้าของลูกค้าก็อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ตันเลย FRR สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็อีกรุ่นเครื่องยนต์นะครับ FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ ก็สามารถทำมา ติดตั้งตัวสไลด์ออนได้เลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ หรือว่าอยู่ในเขตกรุงเทพปริมณฑลนะฮะ ลูกค้าก็ เตรียมเอกสารจัดไฟแนนซ์อยู่ที่บ้านท่านได้เลยนะครับ ทางเรามีทีมของไฟแนนซ์วิ่งเซ็นสัญญาถึงที่ถึงบ้านลูกค้าเลย เสร็จสรรพ ต่อตัวถังเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เราก็มีบริการ ส่งรถให้ลูกค้าถึงบ้านเช่นกัน ยังไงก็โทรมาสอบถามกับเซลล์นบดูได้เลยนะฮะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก เจ็ด หก สอง แปด เก้า นะครับ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ต้องขอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงลูกค้าที่สนใจก็โทรมาได้เลยนะฮะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม